เราก็เอาตัวฟักเนี่ยลงไปผัดนะคะ ไปเคลือบกับตัวตัวไข่เลยนะคะ โอเค น่าทานไหมคะ
สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้จะนำเสนอเมนูฟักผัดไข่กันนะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไข่สองฟองนะคะ ซีอิ๊วขาว ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา วันนี้เพิ่มเติมก็คือมีพริกแกงด้วยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ฟักครึ่งลูกประมาณสองร้อยกรัมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าทำกันยังไงนะคะ ค่ะ เราก่อนอื่นก็ไปหั่นฟักก่อนนะคะ ฟักที่เราจะหั่นนะคะ ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่มาก แล้วก็ไม่ต้องบางมากนะคะ เพื่อนๆ มาชมกันเลยค่ะ พอดีปอกเปลือกเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปนะคะ นี่เลยค่ะ หั่นแค่พอคำนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟักของเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บางๆแบบนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ รอกระทะให้ร้อนนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันที่เราใส่ลงไปก็จะประมาณสองช้อนโต๊ะพอนะคะ กะกะเอานะ สองช้อนโต๊ะพอแล้วค่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วพอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ทอดให้เหลืองพอเหลืองนะคะ กระเทียมของเราก็ กระเทียมของเราก็เหลืองพอได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกแกงลงไปทอดสักแป๊บนึงค่ะเพื่อนๆ แต่อย่าให้ไหม้นะคะ บี้ๆนะ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยค่ะ บี้ๆเอานะ อ่า หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เทฟักลงไปผัดเลยค่ะ หอมมากๆเลย ขั้นตอนนี้เราก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ เพื่อให้ฟักมันนิ่มนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำลงไปแค่ประมาณ แค่ประมาณ เอ่อ ท่วมครึ่งหนึ่งของ ของฟักนะคะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะไปเดี๋ยวมันจะนิ่มไปค่ะ อีกสักหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ซี ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ
ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงเพิ่มความหวานความอร่อยค่ะ
ใส่ผงรสดีนะคะลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติความอร่อยลงไปนะคะ โอเค ผัดให้เข้ากัน ค่ะ ผัดให้ฟักนิ่มนะคะ จากนั้นเราก็ชิมรสชาติก่อนนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ฟักเราก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ฟักเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเช็คดูนะคะว่าฟักนิ่มแล้วยัง ใช้ส้อมจิ้มเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ ตอกลงไปเลย คนไข่ให้แตกกระจายนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ โอเค จากนั้นเราก็เอาตัวฟักเนี่ยลงไปผัดนะคะ ไปเคลือบกับตัวตัวไข่เลยนะคะ โอเค น่าทานไหมคะ เราก็ได้เมนูบ้านๆอีกเมนูหนึ่งเมนูนะคะเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ จัดเสิร์ฟเลยนะคะ ฟักผัดไข่ของเรานะคะ เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ น่าทานไหมเอ่ย นี่เลยค่ะ เมนูฟักผัดไข่นะคะ โอเค เพื่อนๆ ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ